ห้องพิศวงที่จะทำให้ทุกคำขอของคุณกลายเป็นจริง สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง The Room ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน ห้าสิบ ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ หากทุกคนพร้อมกันแล้ว ก็เชิญรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ หนังจะว่าด้วยเรื่องราวของสองสามีภรรยา แมทและเคทที่เพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่ของพวกเขา ซึ่งในวันแรกที่ทั้งสองคนย้ายเข้ามา ทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มเก็บกวาดบ้านของพวกเขาทันที โดยหลังจากที่แมทและเคทเริ่มทำความสะอาดได้สักพัก เคทก็ได้บังเอิญไปเห็นศพของนกที่ตายอยู่ในห้องครัว เธอจึงนำนกตัวนั้นออกไปทิ้ง จากนั้นก็ตัดกลับมาที่แมทครับ เขาได้สังเกตไปเห็นบางอย่างที่ถูกซ่อนเอาไว้หลังกำแพง ซึ่งมันก็คือห้องลับนั่นเอง ประตูบานนั้นถูกเจ้าของบ้านคนเก่าติดวอลเปเปอร์ทับเอาไว้เพื่อไม่ให้ใครเห็น แมทจึงตัดสินใจลองเปิดประตูบานนั้นออก และบอกให้เคทมาดู แต่ในขณะที่พวกเขาทั้งสองกำลังจะเดินเข้าไปในห้องนั้น ไฟในบ้านของพวกเขาก็ดันกระพริบขึ้นมาซะก่อน ในตอนนั้นทั้งคู่จึงยังไม่กล้าเข้าไป จากนั้นเช้าวันต่อมา ช่างซ่อมไฟเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงที่บ้านของพวกเขา ซึ่งทันทีที่เขาลงไปซ่อมไฟที่ชั้นใต้ดิน ช่างซ่อมไฟคนนั้นก็ช็อกไปเลยครับ เพราะเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ระบบไฟที่บ้านของแมทและเคทมันเป็นระบบที่เก่าแก่มาก และสายไฟพวกนี้มันก็พันจนยุ่งเหยิงเกินไป เขาจึงไม่สามารถซ่อมมันได้ แต่ก่อนที่ช่างไฟคนนั้นจะกลับ เขาเนี่ยก็รู้สึกแปลกใจมากที่มีคนซื้อบ้านหลังนี้ แมทเลยถามว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น ช่างซ่อมไฟเลยเล่าว่าเจ้าของบ้านคนเก่าถูกฆ่าตายภายในบ้านหลังนี้ ซึ่งแน่นอนครับว่าแมทไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน ในวันนั้นแมทจึงเริ่มค้นเรื่องบ้านหลังนี้ทันที จนสุดท้ายเขาเนี่ยก็ได้ไปเจอข่าวฆาตกรรมที่ช่างไฟคนนั้นพูดถึง มีคนพบศพผู้เสียชีวิตสองคนที่บ้านแห่งนี้ ตำรวจสามารถจับตัวคนร้ายได้ แต่พวกเขาก็ยังคงไม่ทราบชื่อรวมถึงประวัติของฆาตกร มันจึงทำให้แมทเริ่มสงสัยไปมากกว่าเดิม และพอตกดึกเขาจึงนำขวดเหล้าเข้าไปกินในห้องลับนั่น พลางคิดถึงเรื่องคดีพวกนั้นไปด้วย ซึ่งหลังจากที่แมทดื่มเหล้าขวดนั้นหมด เขาก็พูดขึ้นว่าถ้าได้อีกสักขวดก็คงดีสินะ และเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ เพราะหลังจากที่แมทพูดจบ ขวดเหล้าอีกขวดก็ได้โผล่ขึ้นมาต่อหน้าของเขาซะงั้น จากนั้นในเวลาต่อมา เคทจึงได้เข้าไปหาแมทที่ห้องนั่น โดยในนั้นมีรูปภาพชื่อดังต่างๆ มากมายกองอยู่ แมทเลยบอกว่าภาพวาดพวกนี้คือของจริง เธอเลยถามแมทว่าเขาไปเอามาจากไหน แต่แมทเนี่ยก็ไม่ยอมตอบครับ เขาได้ถามเคทกลับว่าคุณมีอะไรที่อยากได้หรือเปล่า จะเป็นสิ่งของหรืออะไรก็ได้ เธอจึงบอกว่าอยากได้เงิน หนึ่งพัน เหรียญ จากนั้นไฟในห้องก็เกิดกระพริบ และไม่นานแมทก็นำเงิน หนึ่งพัน เหรียญออกมาให้ดู เคทที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็อึ้งไปเลยครับ แมทเล่าว่าจู่ๆของพวกนี้มันก็โผล่ขึ้นมาเอง แต่เคทหรือภรรยาของเขาเนี่ยก็ไม่เชื่อครับ เธอเลยอยากลองขออะไรที่มากกว่านี้ ฉันอยากได้เงินหนึ่งล้านเหรียญ เคทกล่าว และเมื่อสิ้นเสียง ไฟในห้องเนี่ยก็เกิดดับ ซึ่งพอไฟติดขึ้นมาอีกที เงินหนึ่งล้านเหรียญก็ได้มากองต่อหน้าของพวกเขาทั้งสอง เคทแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เธอรู้สึกกลัวและรีบเดินออกจากห้องนั้น แม็กเลยบอกเคทว่าเราน่าจะหาความสุขจากห้องนี้ดูนะ แต่เคทเนี่ยก็เริ่มมีลางสังหรณ์ไม่ดีขึ้นมา แมทจึงพยายามบอกให้เธออย่าคิดมาก และหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองก็ได้ใช้ห้องวิเศษนั่นเพื่อขอทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเงินจำนวนมหาศาล ภาพวาดชื่อดังมากมาย หรือแม้แต่เสื้อผ้าที่พวกเขาอยากได้ ทั้งคู่มีความสุขกับการได้ขอทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาปรารถนา จนกระทั่งวันหนึ่ง แมทนั้นอยากจะมีลูกขึ้นมา เขาจึงขอให้เคสลองมีลูกกับเขาดูอีกสักครั้ง เพราะเดิมทีแล้วทั้งสองเนี่ยเคยพยายามมีลูกด้วยกันมาแล้วสองครั้ง แต่สุดท้ายเคสเนี่ยก็แท้งทุกครั้ง เคสจึงบอกแมทว่าเธอไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบนั้นอีก เธอเสียใจมามากพอแล้ว แมทเลยขอตัวไปขับรถเล่นข้างนอก และในเวลาต่อมาหนังก็จะเผยให้เราได้เห็นครับว่าเคสนั้นเริ่มมีความคิดบางอย่าง และเธอก็ได้ตัดสินใจทำมันลงไปครับ ไม่นานนักแมทก็ได้กลับมาถึงบ้าน และเขาก็ได้พบว่าเคสเนี่ยได้อธิษฐานขอเด็กทารกมาเลี้ยง แมทที่เห็นแบบนั้นก็ช็อกไปเลยครับ เขาไม่ต้องการแบบนี้ แมทอยากให้เธอมีลูกกับเขาจริงๆ ไม่ใช่มาขอเด็กทารกจากห้องนั่น เคสเลยบอกว่ามันไม่มีทางอื่นแล้ว ทั้งคู่จึงเริ่มมีปากเสียงกัน โดยแมทไม่ต้องการให้เธอเก็บเด็กคนนั้นเอาไว้ สิ่งที่คุณทำน่ะมันผิดมากนะ แมทกล่าว และด้วยความที่ไม่มีทางเลือก เคสเลยจำใจต้องนำเด็กคนนั้นกลับเข้าไปในห้องวิเศษ และขอให้เด็กทารกนั้นหายไป แต่ถ้าว่าท้ายที่สุด แมทและเคสก็เกิดใจอ่อนขึ้นมา ทั้งคู่จึงตัดสินใจเก็บเด็กคนนั้นเอาไว้ จากนั้นวันต่อมา แมทก็เริ่มสงสัยเรื่องฆาตกรที่เป็นคนฆ่าเจ้าของบ้านหลังนี้อีกครั้ง เขาจึงเริ่มหาข้อมูลเรื่องชายคนนั้น โดยในข่าวฆาตกรได้บอกกับตำรวจว่าห้องเป็นคนบังคับให้เขาทำ และตอนนี้ฆาตกรดังกล่าวก็ถูกขังอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชตลอดชีวิต แมทเลยตัดสินใจออกเดินทางไปหาฆาตกรคนนั้นเพื่อสอบถามเรื่องบ้านหลังนี้ทันที แต่ทว่าเมื่อไปถึงพยาบาลเนี่ยก็ไม่ยอมให้แมทเข้าพบ แมทเลยถามไปว่างั้น สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีใครได้เข้าพบชายคนนั้นเลยเหรอ พยาบาลเลยบอกแมทว่ามีแค่นักข่าวเท่านั้นที่จะสามารถเข้าพบได้ คุณเป็นนักข่าวหรือเปล่า พยาบาลคนนั้นกล่าว ก่อนที่แมทจะโกหกเธอไปว่าใช่ เธอเลยพาแมทเข้าไปหาฆาตกรคนนั้น แมทจึงเล่าให้ฆาตกรฟังว่าเขาเพิ่งจะย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้น คุณรู้อะไรเรื่องที่นั่นบ้าง แต่ชายคนนั้นเนี่ยก็ไม่ยอมตอบ เขาได้ถามแมทกลับว่านายชอบบ้านหลังนั้นไหม ได้ทุกอย่างที่ต้องการหรือเปล่า แมทเลยถามต่อว่าทำไมคุณต้องฆ่าเจ้าของบ้านหลังนั้นด้วย เพราะมันคือทางเดียว ชายคนนั้นกล่าว ก่อนที่เขาจะบอกให้แมทรีบย้ายออกจากบ้านหลังนั้นซะ และเมื่อแมทคุยกับชายคนนั้นเสร็จ เขาก็ได้แวะไปเติมน้ำมันที่ปั๊มแห่งหนึ่ง แต่ในขณะที่แมทกำลังจะเอาเงินออกมาจ่าย เงินที่เขาได้ออกมาจากห้องวิเศษนั่นก็ได้กลายเป็นเถ้าถ่านไปซะแล้ว แมทจึงรีบขับรถกลับบ้านทันที และลองนำเงินพวกนั้นโยนออกไปนอกบ้าน ซึ่งผลก็เป็นไปตามที่แมทคิดครับ เพราะเงินพวกนั้นได้กลายเป็นเถ้าถ่านทันที เขาจึงลองนำของอย่างอื่นมาทดสอบดูบ้าง แมทเอารูปชื่อดังที่เขาเสกมาไปวางไว้ที่หน้าบ้าน และไม่นานภาพวาดนั้นก็ได้กลายเป็นเถ้าถ่านเช่นเดียวกัน ต่อมาแมทจึงเอาค้อนมาทุบที่กำแพงห้องเพื่อดูว่าห้องวิเศษนั่นมันมีกลไกทำงานยังไง ซึ่งสุดท้ายเขาก็ได้พบสายไฟจำนวนมากที่อยู่หลังกำแพง ส่วนห้องอื่นก็มีสายไฟแบบเดียวกันซ่อนอยู่ ในเวลาเดียวกันเคทเนี่ยก็ดันอยากพาลูกของเธอออกไปสูดอากาศนอกบ้านพอดีแมทเลยพยายามห้ามเธอไว้แต่เคทเนี่ยก็ไม่ยอมฟัง ซึ่งทันทีที่เคทพาเด็กคนนั้นออกไปนอกบ้านร่างกายของทารกก็เริ่มโตขึ้น แมทจึงรีบนำตัวเด็กคนนั้นกลับเข้ามาในบ้านทันที ตอนนี้ทารกคนนั้นได้เติบโตกลายเป็นเด็กชายไปแล้วแมทจึงได้รู้ครับว่าหากนำของจากห้องวิเศษออกไปนอกบ้านเวลาในสิ่งของนั้นจะเริ่มเดินเร็วขึ้นมันจะไม่ได้กลายเป็นเถ้าถ่านโดยทันทีแต่มันจะเริ่มมีอายุมากขึ้นจนกลายเป็นเถ้าถ่านในตอนสุดท้ายนั่นเอง ในเวลาต่อมาแมทเลยอธิบายให้เคทฟังว่าห้องวิเศษที่พวกเขาไปเจอเนี่ยมันสามารถเสกทุกอย่างได้ก็จริงแต่มันก็ยังมีข้อแม้หนึ่งอย่างคือห้ามนำของจากห้องนั่นออกไปนอกบ้านเด็ดขาดไม่งั้นของพวกนั้นจะเริ่มแก่และกลายเป็นผุยผงมันจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กคนนั้นเริ่มโตขึ้น จากนั้นหลายวันผ่านไปเคทได้เลี้ยงดูเด็กชายคนนั้นเป็นอย่างดีซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ตั้งชื่อเด็กชายคนนั้นว่าเชนเคทมักจะคอยบอกเชนเสมอว่าห้ามออกไปข้างนอกเด็ดขาดเพราะลูกกำลังป่วยอยู่ ถ้าเกิดออกไปข้างนอกเขาจะถูกเชื้อโรคเล่นงาน แต่ไปที่หลายวันต่อมาจู่ๆเชนเนี่ยก็ดันอยากออกไปเล่นข้างนอกขึ้นมาเขาเลยแอบไปที่ประตูและลองยื่นมือของเขาออกไปนอกบ้านเพื่อลองดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ยังไม่ทันไรเคทเนี่ยก็ได้โผล่มาเจอตัวลูกชายของเธอซะก่อน ซึ่งหลังจากวันนั้นเคทก็เริ่มกังวลเรื่องเชนมากขึ้น เธอได้นำไม้มาตอกปิดหน้าต่างทุกบานภายในบ้านเพื่อกันไม่ให้ลูกชายของเธอแอบออกไปได้ ส่วนแมทก็เริ่มทำตัวห่างเหินกับเคทเขามักจะเก็บตัวอยู่ในห้องทำงานแมทไม่ได้มีความรักเด็กคนนั้นเหมือนเคทเขาคิดว่าเชนเป็นแค่สิ่งของที่ถูกเสกขึ้นมาจากนั้นกลางดึกคืนหนึ่งเชนเนี่ยก็ได้ไปเจอแบบแปลนของบ้านเข้าในคืนนั้นเขาจึงเริ่มออกสำรวจบ้านของเขาทันที แต่ไปที่วันต่อมาแมทและเคทได้เข้าไปเห็นว่ามีใครบางคนแอบใช้ห้องวิเศษนั่นและเมื่อทั้งสองเปิดประตูเข้าไปดูก็ปรากฏว่าเป็นเชนนั่นเองครับด้วยความที่เขาไม่เคยได้ออกไปนอกบ้านเลยเชนเลยขอให้ห้องนั้นกลายเป็นโลกภายนอกให้เขา แต่ในตอนนั้นเองแมทก็ได้เข้ามาพาตัวเชนออกจากห้องและสั่งให้เขาห้ามเข้าไปในห้องวิเศษนั่นอีก เคทเลยต่อว่าแมททันที แมทเลยอธิบายให้เธอฟังว่าเขาไม่ไว้ใจให้เชนเข้าไปในห้องนั้นเพราะวันดีคืนดีเด็กคนนั้นอาจจะขออะไรที่เป็นอันตรายกับพวกเขาก็ได้และในตอนนั้นเองก็ได้มีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาที่บ้านของพวกเขาเชนเลยแอบรับโทรศัพท์สายนั้นและไม่นานแมทก็ได้เข้ามาแย่งโทรศัพท์จากเชนดูเหมือนว่าคนที่โทรมาหาพวกเขาเนี่ยจะเป็นฆาตกรที่อยู่โรงพยาบาลนะครับโดยชายคนนั้นได้ถามแมทว่านายเป็นคนขอเด็กคนนั้นมาสินะ แมทจึงตอบว่าเปล่าแต่เคทหรือภรรยาของเขาเป็นคนขอจากนั้นแมทก็ได้ถามกับชายคนนั้นไปว่ามันพอจะมีวิธีที่จะทำให้เด็กคนนั้นสามารถออกไปข้างนอกได้โดยไม่แก่บ้างหรือเปล่าชายคนนั้นเลยบอกกับแมทว่าเมื่อไหร่ที่เมียของนายตายตอนนั้นเด็กที่เธอสร้างขึ้นมาก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้หรือถ้าจะให้เข้าใจก็คือเคทเนี่ยจะต้องยอมตายเพื่อแลกกับชีวิตที่เป็นปกติของเชนนั่นเองครับ ชายคนนั้นตัดสินใจเล่าความลับของเขาให้แมทฟัง ว่าแท้จริงแล้วเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าเจ้าของบ้านคนเก่า แต่คนพวกนั้นลงมือฆ่ากันเองต่างหาก ชายคนนั้นเคยเป็นเด็กที่ถูกสร้างขึ้นมาจากห้องวิเศษ ซึ่งคนที่เสกเขาขึ้นมาก็คือเจ้าของบ้านคนเก่านั่นเองครับ พวกเขายอมเสียสละชีวิตตัวเอง เพื่อให้ชายคนนั้นสามารถออกไปใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้ ซึ่งในระหว่างที่แมทกำลังคุยมือถืออยู่ เคทเนี่ยก็ได้แอบไปได้ยินเรื่องที่พวกเขาคุยกัน เธอจึงตัดสินใจขับรถออกไปจากบ้านทันที แมทจึงพยายามติดต่อไปหาเธอ แต่เคทเนี่ยก็ไม่ยอมรับสาย มันจึงทำให้แมทต้องอยู่ดูแลเชนเพียงลำพัง ซึ่งเชนเนี่ยก็รู้ครับว่าแมทไม่ใช่พ่อแท้ๆของเขา เขาเลยพยายามถามแมทว่าพ่อตัวจริงของเขาอยู่ไหน เชนแหกปากและถามแมทซ้ำๆอยู่แบบนั้น จนแมทหมดความอดทน เขาได้ตัดสินใจบอกความจริงให้เชนฟัง ว่าเคทไม่ใช่แม่ของเชน และเชนก็ไม่ใช่เด็กจริงๆ ส่วนเหตุผลที่ต้องห้ามไม่ให้เขาออกไปไหน เพราะถ้าออกไปเชนจะมีอายุมากขึ้นมากขึ้น จนสุดท้ายตัวเขาก็จะหายไปจากโลก ซึ่งเชนเนี่ยก็ไม่เชื่อครับ แมทเลยลากตัวเขาไปที่หน้าบ้าน และบอกให้เขาลองออกไปพิสูจน์ดู แต่สุดท้ายเชนเนี่ยก็ไม่กล้า เขารีบวิ่งกลับขึ้นห้องทันที จากนั้นในเวลาต่อมา พอแมทเริ่มใจเย็นลง เขาจึงได้เข้าไปขอโทษเชน เชนจึงขอให้แมทเล่านิทานก่อนนอนให้เขาฟัง แต่กลับไปที่เคท หลังจากที่เชนหลับไป เธอนั้นก็ได้ขับรถกลับมาที่บ้าน แมทจึงพยายามบอกเรื่องที่เขาเพิ่งคุยในโทรศัพท์ให้เคทฟัง แต่เธอเนี่ยก็ไม่ยอมฟังครับ แมทเลยเข้าไปจูบเคทและทำเรื่องอย่างว่ากับเธอซะเลย ในคืนนั้นทั้งสองเลยตัดสินใจมีอะไรกัน และหนังก็จะเผยให้เราได้เห็นครับ ว่าเชนเนี่ยกำลังแอบดูพวกเขาทั้งคู่อยู่ เช้าวันต่อมา เชนเลยแอบขโมยกุญแจบ้านจากแมทเพื่อหนีออกไปข้างนอก และพอพวกเขาทั้งสองคนตื่น แมทก็ได้รู้ว่าเชนนั้นได้แอบหนีออกไปนอกบ้านซะแล้ว แต่ยังไม่ทันไร แมทเนี่ยก็ได้ยินเสียงเชนที่ห้องด้านข้าง ซึ่งพอทั้งคู่เข้าไปดู พวกเขาทั้งสองก็ได้พบกับเชน ที่ตอนนี้ได้กลายเป็นผู้ใหญ่ไปแล้ว ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะแอบออกไปข้างนอกแค่แป๊บเดียวครับ จากนั้นเชนก็ได้นำปืนที่ขโมยจากแมทออกมา และใช้มันเล็งไปที่แมททันที เคทจึงเข้าไปห้ามเชนไว้ เธอพยายามพูดให้เชนใจเย็นลง แต่ในขณะนั้นเองแมทเนี่ยก็ได้เข้าไปแย่งปืนจากเชนทันที ทั้งสองคนได้เข้าต่อสู้กัน จนเคทได้รับลูกหลง แล้วเธอก็ได้หมดสติไป ซึ่งพอเคทฟื้นขึ้นมาอีกที เธอเนี่ยก็ได้พบกับแมทครับ เธอเลยถามกับแมททันทีว่าเชนอยู่ไหน แมทเลยตัดสินใจบอกภรรยาของเขาไปว่าเชนตายแล้ว พวกเราทั้งคู่ต่อสู้กัน จนปืนเกิดลั่นใส่เขาขึ้นมา ซึ่งแมทเนี่ยก็ได้นำศพของเชนออกไปข้างนอกแล้ว เคทที่รู้แบบนั้นเธอก็เสียใจมาก จากนั้นก็ตัดกลับไปที่อีกเหตุการณ์หนึ่งครับ แมทได้ฟื้นขึ้นมาและไม่เจอใครเลยสักคน เขาจึงพยายามออกตามหาเคท แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่เจอตัวเธอ แมทเลยนึกได้ว่าไม่แน่ เชนอาจจะพาตัวเธอกลับเข้าไปในห้องวิเศษนั่นก็ได้ เขาจึงเริ่มพังกำแพงออกเพื่อหาทางเข้าไปในห้องนั้นทันที ซึ่งพอแมทเข้ามาได้ เขาก็เริ่มออกตามหาเคท จนกระทั่งไปเจอกับบ้านหลังหนึ่งที่ดูคล้ายกับบ้านของเขามาก แต่กลับมาที่เคทครับ เธอนั้นสัมผัสได้ว่าชายที่อยู่ตรงหน้าของเธออาจจะไม่ใช่แมท และไม่นานเขาก็พยายามจะเข้ามาข่มขืนเธอ จากนั้นเขาก็ได้บอกกับเคทว่าแท้จริงแล้วผมไม่ใช่แมท เชนได้ขอให้ใบหน้าตัวเองกลายเป็นแมทและขอให้ห้องวิเศษสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาเพื่อที่เขาจะได้สวมรอยเป็นสามีของเธอและใช้ชีวิตอยู่ที่นี่กับเคทตลอดไป จากนั้นเชนจึงเริ่มข่มขืนเธอทันทีแต่ในเวลาเดียวกันแมทตัวจริงก็ได้พังกระจกเข้ามาในบ้านซะก่อนเชนที่รู้แบบนั้นจึงรีบวิ่งหนีไป ตัดมาที่แมทเขาได้แอบเข้ามาในบ้านหลังนั้นจนท้ายที่สุดแมทเนี่ยก็ได้เจอตัวเคทครับเธอจึงเริ่มสับสนว่าใครคือแมทตัวจริงกันแน่โดยพวกเขาทั้งสองพยายามบอกเคทว่าพวกเขาทั้งคู่เป็นตัวจริงแมทตัวจริงเลยพูดขึ้นว่าด้วงน้อยซึ่งมันเนี่ยเป็นคำพูดที่พวกเขาทั้งสองใช้เรียกกันบ่อยๆเคทจึงรู้ทันทีครับว่าแมทคนนั้นคือตัวจริงเธอจึงตัดสินใจผลักเชนตกบันไดไปจากนั้นพวกเขาทั้งสองก็พยายามหาทางออกจากบ้านหลังนั้นแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ทันครับเพราะเชนได้ขอให้บ้านหลังนั้นกลายเป็นเขาวงกต และไม่นานเชนก็ได้โผล่มาหาพวกเขาทั้งสองเขาได้วิ่งเข้าไปใช้มีดแทงใส่แมททันทีจากนั้นเชนก็ได้รู้ครับว่าแมทที่เขาเพิ่งจะสังหารไปนั้นไม่ใช่แมทตัวจริงแมทและเคทได้เสกร่างปลอมขึ้นมาเพื่อใช้ล่อเชนพวกเขาทั้งคู่สามารถหนีออกไปจากบ้านหลังนั้นได้สำเร็จทั้งสองรีบมุ่งหน้าไปที่ประตูทันทีแต่ทว่าเชนนั้นก็ได้วิ่งตามพวกเขาออกมาด้วย ซึ่งหลังจากที่พวกเขาออกมาจากห้องนั้นทั้งสามก็ได้ประจันหน้ากันอีกครั้งเชนได้วิ่งเข้าใส่แมทอย่างไม่รอช้าแมทจึงรีบเปิดประตูมันจึงทำให้พวกเขากระเด็นออกมานอกบ้านเคทที่เห็นแบบนั้นเธอจึงรีบปิดประตูทันทีเพื่อไม่ให้เชนกลับเข้ามามันจึงทำให้ร่างกายของเชนนั้นเริ่มแก่ลงเรื่อยๆจนสุดท้ายเขาเนี่ยก็ได้กลายเป็นเถ้าถ่านและสลายหายไป และเรื่องราวทั้งหมดในวันนั้นก็ได้จบลง จากนั้นหนึ่งเดือนต่อมาแมทและเคทได้ตัดสินใจย้ายออกมาจากบ้านหลังนั้นพวกเขาได้ไปเช่าห้องพักราคาถูกอยู่กันแต่ในขณะที่แมทกำลังจะกลับมาที่ห้องเคทเนี่ยก็ได้รู้ครับว่าเธอนั้นกำลังตั้งท้อง สีหน้าของเธอดูช็อกมาก และไฟในห้องก็เริ่มกระพริบจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงแบบปลายเปิดซึ่งผมจะขอสรุปฉากจบตามที่ผมเข้าใจให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับทำไมตอนสุดท้ายเคทถึงต้องทำหน้าช็อกหลังจากที่รู้ว่าท้อง ก็เพราะว่าเธอนั้นเคยพยายามมีลูกกับแมทมาแล้วสองหนแต่สุดท้ายเธอเนี่ยก็แท้งทุกครั้งใช่ไหมครับครั้งนี้พอรู้ว่าท้องจริงๆมันเลยทำให้เคทเริ่มระแวงว่าไม่แน่เธออาจจะกำลังติดอยู่ในห้องวิเศษนั่นอยู่ก็ได้ เชนอาจจะยังไม่ตายและสร้างทุกอย่างขึ้นมาเพื่อหลอกเธอเพราะทุกครั้งที่เธอขอพรจากห้องวิเศษนั่นไฟในบ้านของพวกเขาจะเริ่มกระพริบ และในตอนท้ายไฟในห้องพักของเคทก็เกิดกระพริบขึ้นมาเช่นเดียวกันหรือไม่แน่ฉากไฟกระพริบในตอนท้ายก็อาจเป็นแค่เรื่องบังเอิญเคทอาจจะคิดมากไปเองก็ได้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดศูนย์ คะแนนส่วนเว็บมะเขือเน่าก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนคะแนนจากคนดูก็ได้ไปทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเช่นเคยครับถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ